พาหุงสหัสสมาปิเนมิตสาหุทานตัง
คิริเมกรังอุทิตโครัตเสนมารังทานาทิตามวิธินาชิตวามุนินโท พระจอมมุนีได้ชนะพยามาร ผู้เนรมิตแขนมากตั้งพัน ถืออาวุธครบมือขี่ก็จะสารคิริเมขระ พร้อมด้วยเสนามาโนร้องก้องกึก ด้วยธรรมวิธีมีทานบารมีเป็นต้น ตานเตจะสาภวตุเตชยมังคลานิ ขอใจมงคลทั้งหลายจงมีแก่ท่านด้วยเดชแห่งพระพุทธ